ออกมาเฮ็ดอยู่พี่แม่นบ่แม่เจ๊
สบายสบายบ้านนากิน
เพราะว่ามื้ออื่นลูกสิได้เอา
ข้าวปุ้นอยู่ทุ่งนาเด้อค่ะพี่น้อง
ฮะ
หืม
ออกมาเฮ็ดอยู่พี่แม่นบ่
เอิ้นแม่ไปอุดรก่อน
บ่
แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บแซ่บมากมาก
แซ่บอร่อยดีมาเด้อ
กรรมการเพิ่น
เพราะว่าคันมื้อใดอั่น
เฮ็ดเงินล้านมากินข้าว
โอ้คันซั่นก็สิถ่ายเอกสารมื้อเจ้ารุ่นเนาะข้อยก็สิไปขายของคือเก่า
อืมอืม
มาเด้อจ้ากินลูกชิ้น
มาเด้อมาเด้อ เครื่องข้าวปุ้น
กินขนมเส้นยั่วยั่ว
ขนมจีน อ่า ครับใหญ่ๆพี่
เขากินอยืดหนึ่งก็เป็นแต่แซ่บห้าแต่พันพักใจ
พี่แว่น ครับใหญ่ๆยกจานขึ้น ยกจานขึ้น นั่งทายเอากินเส้นแซ่บเป็นแต่แซ่บแน่จ้าอยู่ทุ่งนาแซ่บๆนัวๆ
เอากินโซ่
กินทั่ว
แล้วมาก็กินโซ่อัน
ลง YouTube ให้เบิ่ง เขาบ่เบิ่งเจ้าของกินแน่ล่ะ
เอาเจ๊มาให้น้ำแน่เจ๊ไม่แถมมา
<laughs> อืมอืมอืมเอาสิอ่ะ ยกไปแล้วไม่เราไม่ไป มาแล้วจ้ามาเด้อทุกผู้ทุกคนอยู่เมืองนอกก็มากินลูกชิ้นนะจ้า
มาเด้อค่ะมาเด้อ
ลูกชิ้นน้ำจิ้มอร่อยอร่อย
สิ้นบ้านเฮาแซ่บ
เนี่ยค่ะรถเข็น
สิ้นบ้าน
แม่ค้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ค้าสวัสดี เอฟ ซี หน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ค้าเจ้าประจำค่ะมากี่ปีกี่ปีนางก็อย่างนี้แหละค่ะ ตามถึงที่ส่งถึงที่
ค่ะ
เอามาขึ้นกับไป เสียงรถรบกวนจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมไก่ทาง
อันน้ำมีหยังแม่ โอเลี้ยง
อืม
ใส่บักนาว บักนาวใส่บักนาวใส่นมบ่
แม่ค้าขายดี แต่มันมันหอนๆไหม น้ำมันหอนๆอุ่นๆ
โอเลี้ยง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 
มือได้อยาก
ยายคนเหี่ยวน้ำหยัง
มื้ออื่นไปส่งเงินล้านบ่
น้ำซ่าบักนาว
ส่งเงินพยาบาลกำนันบ่
อืม
ไปคนเดียวหรือไปสอง
เออเมื่อไรเงิน
ฉันมีไป
ทำผลทำเจ้า
กินข้าวเด้อจ้าจักรยาน
เอาลมเด้อ
ลูกชิ้นแซ่บๆ อันนี้ลูกชิ้นเนื้อได้ยัง ขอหาเบิ่งลูกชิ้นหมูให้นั่งนะ
มาเด้อมาเด้อ
มามา
มักลูกชิ้นหมู
สอง
กินบักแตงหวานหวาน
ฮะ
แตงหวานหวาน
เบิดน้ำจนสี่สิบถัง
บ้าน
มันหวานดีจ้ะ
นี่ดีเด้
เขาเอาอาบบ่
มันไงเนาะ
อันนี้น้ำซ่า น้ำหยังนี่เขาเอิ้น
เอาเสื้อต้นมาของเจ้าสองของ
น้ำ
โอเลี้ยง
ยายเอียดก็สอง
โอเลี้ยง
เอาเลี้ยง
ยายหนิงเอามาหกของเจ้าของอีกของอีหมดสิบห้าของข่อยยี่สิบก็ได้
เอาอีกแก้วหนึงนี่เด้อนั่ง
จ้า
เออเอามา
จ้า
ควันเข้าไปควันเข้าไปจะว่ามันเบิดหน่อยเนี่ยยี่สิบถังเลย เยี่ยวเขาไม่เดียวเลย ปวดข้อไว้
โอเลี้ยงบ้านนอก
มามา
แม่เนี่ยกินจะนั่งนั่น
หวานเด้บางหัน
น้ำก็กินแซ่บเนาะ
ยายหนิงมือมือสีเขายายหนิงเอามาอีกห้าถังหกถัง
ว่ามันเจียวเขา
ฟาดไปกินได้ไงวะ นั่งคอยกินขนมจีนสองถ้วยหูเด้อ
อืม
ปัจจุบัน
อ่า
ของเพิ่นนั่นนี่
ไปมากินลูกชิ้นอีก
ปัจจุบัน
ช่วงว่างช่วง
ปัจจุบันน้ำตาลจะคว้างขึ้น
นะ
กินแย่งอยู่บดมือเห็นยังไปกินอยู่บดมือย่างลง
นิดเดียว
กินลูกชิ้นมาจามไหมอ่ะ
ไปท้อง ไปพ่อกล้วยสุกก็กิน ไปพ่อฝักสีดาก็กินไปเรื่อยๆ
ย่างไก่พ่อย่างไก่กินตัว
เอาบางนึงย่างลงไปนี่ไปเอาตัดเอาเชือกกล้วยไม่สองสามอัน ไปพ่อฝักสีดาห่วย ที่แกไปเก็บไปที่อย่างนั้นที่กินนี่ก็แจ๊กนั่งเย็น
ง่วย เอาไว้
ชามะนาว
ไล่เขาไล่เขาไม่ได้เรื่องกิน
ใครทั้งเลย
หน่อยชามะนาว
นี่บ่
เอา
ลืมบอกว่าจะเน้นน้ำตาลใช่อยู่บ่
ฮะ
เอาอีก
น้ำตาลอยู่บ่
เอาให้พยากรณ์นำให้ยามานี่นำ
ใส่อยู่เพราะว่าต้มสำเร็จแล้ว
นี่ยัง
นำ
ต้มให้น้ำตาลแต่ที่แรก
ต้มน้ำเสียม
เพราะว่ามัน
อืม
บ่มีเฮาบ่ได้ข้างน้ำมันอีกต่างหาก
ไม่หลายพอยายกินบ่ได้ดอก
มันหวานบ่
น้ำตาลก็อยู่สิบ่ลด ข้อยกำลังดูแลเจ้าของอยู่
เอามาทำไมมากิน
เอาไม่เห็นนี่
อืมเนี่ยอยู่
เอาใส่เอาใส่บ่ใส่อืม
เอาน้ำเชื่อม
น้ำเสียม
เขาบ่ใส่น้ำเชื่อมก็เลย
กินบ่ได้
ใส่แต่ซาบักน้ำ
เอานี่ไปไว้ก่อน นะ เอานี่ไปไว้ก่อนมันหวาน
น้ำบ้านอันนี้มันมันโดนดีๆเขามาบางเกี่ยวเขามันบ่มา
เอานั่นไปให้พยากรณ์ด้า
เอาลง
ก็แซ่บบ่แซ่บบ่เบิดถ้วย เว้านำก็บ่เว้านำเนาะคนหูหนวก
เอา
อืม แซ่บ
เอาเอาแม่
เอาหยัง
เอาอันนี้ไปบักก่อนจะเอาใส่น้ำเสียมหลายไหม
เราสิเอานม
บ่
นม
เย็น
ก็เดี๋ยวนมเย็น
แล้วสิกินแต่นมอย่างเดียวไหม
อืม
ถ้าไม่ได้กินนมแหม
โอ้ยบักแก้วบองเอ้ย
เอามื้อนี้วันเกิดเมีย
อืม
กินนมสิ
กินนมตัวมื้อนี้
เอามื้อนี้วันเกิดเมียเพิ่นบ่
เออ
โอ้ กะยันเพิ่นอยากนมให้ผัวเพิ่น
น้องก็ท่านบ่ต้องไปมื้อนี้อยู่นี่ล่ะ
ขาว จะขันแล้ว
บ่ต้องไปขายลูก
หาวครับ
ได้หยังละกองกวนวะ
ชิ้นดอก
เดี๋ยวมื้อแลงจัดให้
อืม ทุกคนบ่ยากดอก
พู้นน่ะนมตั้งหลาย
เหล้าขาวขวดหนึง <laughs> ไปก่อน
ของขวัญให้เมียเด้อ
วันเกิดยายเก้งบ่วันเกิดพ่อใหญ่ก่อน
ได้แล้วของคนให้เมียก็ได้
ไปซื้อมาให้แล้วจะออกจากวัดมา
คนนั้นถอนเงินมาตั้งหมู่บ้านเลยเนาะ
บ่
<laughs>
ซื้อหยังล่ะให้
เอายายเก่งคือว่าสิเราคือว่าสิซื้อจักรยานไฟฟ้าให้เจ้าแล้วบ่กล้าซื้อเลยบ่
ซื้อซื้อหยังให้อะ
เมียเราบ่เอา
เราว่าขี่บ่เป็นชั่วหลายติแล้วว่า
เมียเราบอกจักรยานไฟฟ้า
เสียมาเสื้อไฟไม่เก่งเป็นถอนเงินหมู่บ้าน
อืม ว่าแม่นบ่บ่บ่รู้จักว่าเฮาเราไปถอนเงินบ่
ผู้ใดโทรก็มาดอกติ้งหนังติ้งหนังติ้งหนัง
วันจักเที่ยเนี่ย
อือ
มันมันอยู่ตอนซื้อของ
ย่านมันบกหลายพะยายกวน
เพิ่นสิซื้อ